อาร์ โอ ไอ เอ ได้สอง
พิมพ์ใหญ่
เอาแตก ไม้หนุ่ม ไม่มีใครมาหาเองหรอก แตก
โลมากลาหมู
ไอสัตว์ กูได้ ยู อาร์ มานะครับก็มาอยู่กันในเซิร์ฟเวอร์ Retrospect เช่นเคยนะครับวันนี้ก็จะมารีวิวโปรโมชั่นใหม่ให้ดูเนาะโปรโมชั่นใหม่นะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลย ก็เริ่มต้นที่เป็นกล่องนะครับก็มีกล่อง ห้าสิบ กล่อง สองพัน เนาะแต่ผมไม่ได้เปิดให้ดูนะครับเพราะว่าเรารวมในคลิปเปิดกล่องไปแล้วนะครับก็จะเป็นคลิปนี้เลยนะครับก็ลองไปดูกันได้นะครับในส่วนของกล่องเนาะก็จะเปิดคล้ายๆกันนะครับแค่แต่ละโปรมันไม่เหมือนกันแค่นั้นนะครับแล้วก็ในส่วนของโปรนี้ครับจะเป็น เติม สี่พัน นะครับไม่ได้ได้แค่ปืนแล้วนะจะได้เป็นตัวละครด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของของที่มาใหม่อะไรพวกนี้น่าจะมีเป็นบัตรทูนะครับก็จะมีของเข้าใหม่ก็จะเป็น ตัวละคร สิบห้า เค นะครับก็จะเป็น ถึกที่สุดในเซิร์ฟนะครับสำหรับตอนนี้ แล้วก็ในส่วนของของ craft นะครับก็จะเป็นปืน rare ใหม่นะในสี่กระบอกแล้วก็เป็นพวก อี เอ็กซ์ ใหม่กับ ยู อาร์ ใหม่นะครับประมาณนี้แต่ของเก่านะครับก็ยัง สำหรับปืน rare นะของเก่าก็จะปรับ damage ช้าลงเอ้ย damage ช้าลงปรับความไวช้าลงนะครับแต่ damage ยังเท่าเดิมเนาะ แล้วก็ในส่วนของเติมครบ ห้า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  บาทเนี่ยผมจะรีวิวอันนี้ให้ดูนะครับสำหรับวันนี้นะก็มีทั้งตัวละครมีทั้งแต่มือผีไม่ได้รีวิวนะครับมือผีตอนนี้มันเอ้ยมีดต่างๆเนี่ยมันรู้สึกมันไม่ได้โกงขนาดสำหรับเมื่อก่อนนะครับเนาะก็ดีแล้วดีแล้ว ยุคปืนนะเล่นปืนนั่นเถอะ เนาะประมาณนี้แล้วกันแล้วก็ในส่วนของกล่องห้าร้อยอะไรพวกนี้นะครับก็ยังเป็นของเดิมที่ผมรีวิวไปคลิปที่แล้วนะครับประมาณนี้ เซตหมื่นทรงหมื่นสองก็น่าจะเหมือนเดิมนะครับโอเคเดี๋ยวเราไป
ชอบมีปัญหา
รับชมคลิปกันนะครับว่าจะเป็นประมาณไหน
เฮียอึ๊บ โอเค สายเมาส์ไม่มีปัญหาทุกคลิปเลย
เอาอนุวัฒน์แตกเลย ไอ้มินอยู่ไหมไอ้มิน
อยู่ไหนวะ
ไอ้มินอยู่ป่าวะ
เพื่อนผมอาจจะไม่ได้แรงเท่าคลิปที่แล้วนะครับคลิปที่แล้วไม่แรงจริง
ออกไม่ได้กูจะหาเซ็ตเนี่ยอยากเอาอยู่
ฮัลโหลฮัลโหลคุมหน่อยคุมหน่อยคุมหน่อย
โอ้โหไอ้เหี้ยไล่โหดแต่ยิงไม่โดน
ไอ้หาตีไปเลยหาตีไปเล่นอยู่
งงเฮ้ยติดพิษด้วย
ติดพิษรอบแป๊บติดพิษที่อะไร
เดี๋ยวนะผมเอายาพิษมา
กวเอาอยู่เอา
ไปดิขึ้นดิขึ้นดิไปดิ กลัวอะไรกลัวอะไรกลัวทำไมเก่ง
ก็เลยกลัววันนี้ยายาพิษก่อน
ไม่ใครใครถือเล่นเป็นกลางนะกูตก
เย็ด
ไอ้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 ฟังไอ้พี่ฟังหาไอ้ละไอ้ส่งเย็นมา อาร์ โอ ไอ เอ ได้สองพิมพ์ใหญ่
เอาแตก
เรียนเรียกจริงมันไม่ชอบไอ้ควายนำแสงเว้ยมึงต้องเล่นนำแสง
ศูนย์ศูนย์ตีไปศูนย์
เอาธนูสี่พันแตก
ยูอาแตก
ศูนย์
ไอ้มันมันต้องเล่นนำแสงกู
โอ้ขยายเนี่ยเล่นตัว
ไม่เป็ดมึงขอขอเล่นรหัสมึงหน่อยดิเพื่อนได้ได้เพื่อนได้เดี๋ยวกูกลับ
ขึ้นมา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 
มาดิเป็ดครับ
เฮ้ยกูยังไม่โดนไอ้สัตว์แต่ยูอาแตกเป็นไงล่ะ โหดปะล่ะ ยูอาแตกยูอาแตกธนู ไม่ได้ดิ
เดี๋ยวกูบอกเอง
ไม่ได้เหรอพี่
ไม่ได้เก็บมันตกข้างล่างมั้ง
พี่อาร์เซนอลมันเอามันยิงพี่ตามมันเอานะบอกไว้ก่อนพวกแค่นี้พวกลาวเลย
พวกเรา
เปรี้ยวด้วย
โอ้ยผมผมได้ได้เยอะอยู่
ไอ้ไอ้ไอ้ศูนย์ไอ้ศูนย์
กูกูว่าตกใจว่าเซตใหญ่ตาย
ว่าไงเพื่อนว่าไง
ไม่ใช่มึง
เฮ้ยแต่ได้ตัวมานะครับแจ่มอยู่ได้ตัว ยู อาร์ แต่ไม่ได้ปืนอ่ะประเด็นน่ะไอสัตว์เจอกูหัวทุกดอก
ไอ้ที่นี่ขยะไอ้ที่น่ะ
ได้อะไรอ่ะเขาฟังเฉย
ได้กระเป๋าได้กระเป๋า
ไอ้เหี้ยกูเพิ่งดูอาร์เจนตี้ด้วยเหรอเนี่ย
รออะไรอ่ะ
ปืนสามพันหาแลกปืนอื่น
เอ๊ะเปิดคลิปมา ยู อาร์ แตกเฉยเลย
หาแลกปืนอื่น
แต่ปืนผมมันมันมันแรงอ่ะไอ้ที่สองพันเก้าอ่ะ
ให้ปืนอะไรพี่
ไม่รู้
แต่ก็ไม่แรงเท่าคลิปที่แล้วโอ้ยผมติดใจว่ะไอ้ที่คลิปที่แล้วอ่ะ
โอ้โห
โคตรคุ้มอ่ะ
โอ้ยเก้า
โอ้พี่เหลี่ยมโอ้พี่เหลี่ยมมันมันมันส่งส่งมาในตู้ตู้มานั่งพันหนึ่งเล่นพันห้าหรอพี่ซื้อตู้ตั้งพันหนึ่งมันพี่เล่นพันห้า
แต่คนเยอะคนเยอะจัดอ่ะสามสิบคน
ลงลงมารับ
อะไรนะ
ไม่ได้เตะลงลงมารับหน่อยลงมารับ
เล่นสอง
ก็มาเด็กก็มาเด็กไอ้ที่นั่นสาว
ก็ฟังฟังเสียงเด็กๆน้อยๆไปนะครับตอนนี้
เฮ้ยมาตึกเล็กที่
ไหนวะไม่มีปืนเล่นอย่างรู้ใส่หัวตัว
ตึกเล็กตึกเล็ก
เนี่ยเราอยากได้ปืนที่เป็นปืนอะไรวะ
ตึกเล็กกูจะโดนรวบไปเด
ผมมีสอง
แต่ได้อยู่ปะตึกเล็กก็ได้นะครับ
ปืนสามพัน
สองพันเจ็ด
แล้วก็ปืนกลหาแรกปืนวาครับ
สองพันเจ็ด
เบายังวะ
เป็นปืนลูก
สองพันเจ็ดนี่เบาเหรอวะ
ทำไมวันนี้พี่ไม่ค่อยมีอารมณ์เล่นเหรอพี่
เพิ่งตื่นครับเพิ่งตื่น
อะไรไปไปไหนอะพี่
ไอไปไม่รู้อ่ะมันหายหัวไปเลย
เอาดิไปลงอ่ะ
ไอ้นี่หนุ่ม
พี่ห้อยกับแตกนะ
<laughs> ชื่ออะไรนะเขาชื่ออะไรนะ
นี่แหละ
เขาชื่อห้อยเหรอ
เป็นอย่างเงี้ยแหละ
อ่ะไอเรียกกูอีกเนี่ย
เดี๋ยวตีงูใครวะ
อยู่กันเป็นขยุงเลย
ผมเริ่มมาปรับภาพโลแล้วนะครับเพราะว่าผมเห็นคลิปมันไม่กระตุกเลยนะสำหรับการปรับภาพโลเนี่ย
ในปืนสั่งในปืน
เฮ้ยตึกใหญ่ตึกใหญ่ตึกใหญ่ดูตึกใหญ่โอ้เสียงผมไม่เพิ่งตื่นจะจัดอะแตกโอ้โหของไม่เหลือให้กูเลยอ๋อเก็บเลยน้อง
ไม่พูดมากไว้เนี่ยไอ้เหี้ยเจอ
พี่เกอร์เหมือนกำลังจะมานะครับที่จริงวันนี้พี่เกอร์พี่ยูมาหมดเลยนะครับ
ปืนสามพันลูกซองหาแลกปืนยูอาร์ครับ
ขอขอตั้งแม่เวลาบอกคุณดีกว่าเนาะ
ไม่พูดอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยเสียว
เตะเตะอาร์สิบห้าแล้วตีพี่เกอร์ได้หรือเปล่า
เดี๋ยวผมไป
เตะ
เตะอาร์สิบห้า
เอาไงดีวะเดี๋ยวรอคนมาบวกนะครับแล้วผมค่อยเปิดคลิปอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะไปนะครับตอนนี้มีคนบวกละเมื่อกี้เหมือนไอ้นี่มานะครับเอ้ย สิบสอง เค แตกนะแต่ว่าผมไม่ได้อัดไงผมไม่ได้ยิงด้วยประเด็นอะไหนวะพี่เกอร์มาพี่เกอร์มาอุ้ยนี่ไงกูเห็นปืนละกูเห็นปืนละ
กูเห็นปืนแล้ว
พี่เกอร์น้องรักมีตี้ยัง
พี่เกอร์น้องรักไอ้เหี้ยสรุปพี่หรือน้องเนี่ย
ไหนวะเกอร์ยังไม่เห็นเลย
ยังไม่มาเลยยศยังไม่ขึ้น
โอ้ เอ้ยกูยิงทุกดอกเลย
และยูล่ะพี่
เขาเขาบอกเขาบอกกำลังเข้าอ่ะ
กำลังเข้าหรือเข้ามาแล้วแล้ว
แล้วเนกับเอ
เข้ามาเข้ามาสี่พัน
น่า จะบอก
เตอเตอเตอโอ้แต่เพื่อนเราแม่งเยอะจัด
มีเดียวโอ้โหเสียดายป่ะไอ้มินมาหยุดที่ผมเถอะ
ทำไมอ่ะเมื่อกี้ไอ้เฮงเหลือบาร์บี้ตายกันหนึ่งร้อย
เล่นเล่นเล่นกัน
งง
ก็ตายกันหมดอ่ะ
ตายหมดดี
โอ้เนี่ยเขาเริ่มมากันแล้วนะครับบึมบึมอ่ะ
ไม่ใช่บาร์บี้นำ
มาบึมบึม
ชั้นห้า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 
ไอ้เฮงไม่เอาเซนมา
ไหนวะ
ไม่เอาเซ็ตพ่อ
ชนะยิงชนะยิง
ทุเรศบาทจัด
โอ้โหเซ็ตหมดตั้งแต่
เจอละ
วันที่แล้ว
โคตรเหม็นเลยเล่นเซตเปิดจากสองห้าสี่
เฮ้ยถึงเรื่องสองพันแล้ว
เฮ้ยเอาตัวเส้นทองเอาตัวเส้นทองเว้ยตัวนิ่มๆเลย
ไอ้เฮ้ย
เส้นทองพิกเกอร์เส้นทองพิกเกอร์
ไอ้คนเยอะคอมจะระเบิดคอมจะระเบิด
ซีพิกเกอร์ซีพิกเกอร์
ไปไหนครับผมต้องตั้งสมาธิแป๊บนึงนะเขาเริ่มเล่นของใหญ่กันแล้วนะครับของใหญ่แบบจัดๆอ่ะ ครับอุ้ยเชี่ยเลือดหายไอ้สัตว์ เลือดกูหายไปไหนวะ เลือดกูหายไปไหนวะ
ติดพิษติดพิษ
ไอ้เหี้ยเลือดหาย
โอ้พี่อาร์ตบังหมดพี่
ขอโทษน้อง
ไอ้เหี้ยสูตรนั้นควรดีโอ้โหไอ้เหี้ยสูตร
ผมว่าผมต้องไปตึกเล็กว่ะ ไม่งั้นไม่ไหวนะครับ เมื่อกี้เลือดหายเลย ผมต้องใส่ ผมไม่รู้ว่ามันถึกเท่ากันหรือเปล่านะครับแต่ใส่ไปก่อนแล้วกันครบเซ็ตช่วยสุด
ตายโคตรเยอะไอ้เหี้ย
เราขึ้นจากตึกเล็กนี่แหละ
มาดิมาดิใครใครใคร
ครับ โอ้ยสิบสองคงสิบสองเคมาบึมอ่ะ เฮียโดนดักแล้ว โดนดัก
สวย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 
โดนดัก อันนี้อะไรอีกเนี่ย
ท็อปฟอร์มจังไรเฮง
โอ้เพื่อนเรามีแต่ไก่ว่ะ
อุ้ย อุ้ยสิบสองเคแบบบึ้มบ้ามอ่ะ แตกดีครับ
สวยสวยสิบสองเคสวยสวย
เซตที่อะไรวะนะ
กูนอนปุ๊บมันตายปั๊บเลย
เซตเป็ด เป็ดคือ ยู อาร์ ป่ะ
มามาหน้าโซนเลย
ไอเทนมามาตีกูเลยเทน
ไปไหนอีกแล้ววะ
ไอเทนไอเทน
ว่า
มาตีกูดิเพื่อน
อะไรนะ
มาตีกูดิ
ทำไม
เออมาเหอะ
เฮ้ยกูไม่ได้นัวเนี่ยไอ้เหี้ย
อนุวัฒน์
ครับครับ
โอ้ยยาบาพี่ออกพี่เฉยเลย
วัดกูสักทีเหอะไอ้หนุ่ม
โอ้ยเหี้ยหันหลังให้
วัดได้ใจถึงนะ
มันตั้งใจทรยศไอ้เหี้ย
กูอยู่กับพี่
วัดได้ใจถึงนะ ลองไหมล่ะ
นี่ไงสองเอ็กมาแล้ว
โหลมาดิตึกเล็กโหลมาดิ
เฮ้ย
โอ้โหไอ้ที่นี่มันป่าโซนพร้อม
ตีไปแล้ว
ยิวมายังยิวยิวมายัง
พี่เกอร์พี่เกอร์พี่เกอร์สวัสดีครับ
พี่เกอร์รับตีไอ้ยิง
มาดิ
ตีผมนะพี่ตียี่สิบห้านะพี่ชาย
พี่เกอร์ครับ
รับตีครับ
อุ้ยมืดตึ๊บนะเนี่ย
สวยสวย
มืดเตือน่ะ
ไอ้เหี้ยบาร์บี้ไอ้เหี้ยมึงจะเข้าตี
มืดเตือน่ะ
ขอของหน่อยพี่
โอ้กูทุกดอกอยู่แล้ว
พี่เกอร์
ขอของหน่อยพี่
พี่เกอร์
ไอ้เหี้ย
ยิงรุ่นใหญ่ขอของหน่อยครับ
มันถึกจังวะ
อันนี้
พี่เกอร์เล่นปืนอะไรเนี่ยพี่เกอร์
ไอ้หล่อยืนพี่เกอร์ยืนเล่นหน่อยดิพี่
ไว้หนุ่ม ไม่มีใครมาหาเองหรอก แตก
เมอร์เฮียโลกมาก
ไอ้สัตว์ กูได้ ยู อาร์ กูได้ ยู อาร์ ใหม่ กูได้ ยู อาร์ ใหม่
ผมรอหน้าครั้งนั้น
กูได้ ยู อาร์ ใหม่ เฮีย ได้ ยู อาร์ เป็ดน้อย ฟินฟินไปเด้บอกแล้วอย่าวัด เอ้ยบอกแล้วให้วัด คลิปนี้แม่งสุดยอดแม่งมันว่ะ ยู อาร์ แตกสอง ยู อาร์ ใหม่ด้วย
เล่นหัวยูอาร์ขายได้ไหม
พี่พี่ได้เก็บไว้ให้ผมปะเนี่ย ขโมยตังค์แม่เติมเกม
นี่
เอา เราก็ต้องมีกันบ้างใช่ไหมล่ะเด็กน้อยอ่ะ ไป อุ้ยมันว่าเอ้ยเขาผมงงมากเลยเขาวัดทำไมวะ
สองเอ็กมาแล้วยูมา
อาจจะแบบมองผมโบหรือเปล่า มองผมโบจัดนะวัดเฉย ครับ
นี่ใช่ไหม
เอาไอ้เหี้ยแล้วลูกลูกพ่อมาแล้วใคร
อ่ามานี่ก็ได้ไอ้หนุ่ม
โลไอ้นี่ยูไปดิ
ไอเซตเป็ดเป็ดนี่วาปะ
ไม่รู้ไม่รู้
รู้จักหรอกตรงเกอร์ไอ้ควยอะไร
มันเป็น ยู อาร์ ใหม่นะครับ
ลูกลูกพ่อลูกพ่อมาแล้วพ่อ
เดี๋ยวเขารอรวบกันนะงานนี้
ดาวไอ้ดาวแมง
ไว้เดี๋ยวก็
เฮ้ย
ไม่น่าเลยนะเดี๋ยวผมรอตอนเขาบวกเสร็จเอ้ยเขาเริ่มบวกกันแล้วกันนะครับ ไปเขาเริ่มเขาน่าจะเริ่มบวกกันแล้ว
ไอ้ข้างบน
ไปเพื่อนเฮ้ยไอ้ชิ้นนี่ใครเนี่ย
ตอนเดียวไฟเอ็มปิดไม่หนีเว้ย
แอดแอดไปไหนอะ
ใจเย็นใจเย็นครับ
แอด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 
ตีหน่อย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 
ตามตรงบอกเขาอย่ามีบทแต่แม่งเสือกเรื่องคนอื่นไปทั่ว
โอ้โห
ตีหน่อยตีหน่อยตีหน่อยเพื่อนตีหน่อยตีหน่อย
เฮ้ยอย่าเล่นหน้าโซนดิหนุ่มมันไม่หนุก
ไม่ไหวไม่ไหว
พี่หน่อยดิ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 
บางตัวมันก็ชอบเสือกเรื่องคนอื่นนะเว้ย
ของหายยังไวเลยโอ้
มันดักอะไรกันวะ ผมหนีจากตรงนี้ด่ะแม่งวุ่นวายชิบหายเลยอู้คนเยอะมาก
ลงขอดิ
ผมรีบปั๊มยาเกินขอโทษ มันไม่ชินอ่ะตรงเนี้ยออกไปตรงอื่นหน่อยได้ปะ อุ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ยเด็กแล้วเหรอไหนไหนไหนมาพี่
ไอ้พวกแอดมินแจกร้อยสิบสองเคหรอ
กูหนีดิอุ้ยจะตาย
โอ้ยเฮีย
โอ้ยเฮียระเบิดเซตอะไรเนี่ย
ยิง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 
อุ้ยสองเอ็กก็อต โอเคเห็นพิกเกอร์ละ
พี่ยูไปแปลกนะพี่ยูบาร์บี้ไม่ชอบบาร์บี้ไม่ชอบบาร์บี้ไม่ชอบ
ข้างบนน่าจะมีนะครับผมรอข้างบนก่อน
โปดู
อุ้ยมันจะโดนมันจะโดนรวบ
แปลกนะพี่ยูนั่นเป็นไรอ่ะ ยูนั่นเป็นไรพี่ยู
อุ้ยขึ้นไม่เดี๋ยวเออ ไปก็ตายดิไอ้เหี้ย
ใช่ครับบอกเลขเก้าบังเลขเก้าพูดเลขเก้าพูดเลขเก้า
กูไปแล้วโดนรวบไอ้เหี้ย
เลขเก้าแอดเลขเก้า
กูไม่โดนหรอกไอ้เหี้ย
ฮัลโหลแอดมินแอดมิน
ผมเห็นละชั้นแรก
ไอ้มีพ่อยูไฟ
เฮ้ยอะไรวะก็นึกว่าเซ็ต
เฮ้ยเขาดึงเขาเป็นสองคนเรื่องไม่ดึงกูเว้ยกูโคตรเขา
เลขไหนนะเลขไหนเลขไหน
ฮัลโหลครับ
เราต้องไปจากตึกเล็กว่ะ ผมมาจากตึกเล็กด้วยนะ
แอดมินครับผมโดนโอพีอะไรใครดึงไม่รู้อ่ะของหมดคลังเลยอ่ะโอ้เรียบร้อย
โดนใครดึงไม่รู้ของหมดคลัง พวกพิกเกอร์ชัวร์เลยงานเนี้ย
ผมเซ็ตผมแตกอ่ะโดนดึงอ่ะขอของหน่อย
เรียบร้อย
ไม่พิกเกอร์ก็พี่ยิวอะ เสียงใครวะ
แอดมินที่ระเบิดอะเมื่อกี้ยังไม่ได้เก็บเข้าคลังเลยอ่ะระเบิดเลยอ่ะ
มึงโง่ไงแล้วมึงไม่แล้วมึงไม่อยู่ในโซนอ่ะมึงจะออกไป
แตก
แล้วมึงจะออกไปเก็บทำไม
หัวหายไปเลย เราไปกันต่อ
โง่โง่อันนี้โง่แอดมินอันนี้โง่
โอ้แอดมินไม่มีเซ็ตเล่นแล้ว
อันนี้โง่เองอันนี้อย่าให้มันอย่าให้มัน
ไม่ได้เก็บของ
โอ้กูโดนอะไรยิงวะ
อย่าให้นะอันนี้มันโง่นะพี่ ไม่ได้เป็นที่เซิร์ฟนะมันโง่
ขอบคุณครับ
เอ้า
เฮียใครวะย้ายกูนะบ้านมันอยู่ไหน
โอ้โห
ผมไม่มีปืนผมไม่มีปืน
แอดมินพันห้าแตก
ขอได้ปะขอได้ปะ
พอเลยพอเลย
เฮ้ยวุ่นวายกันจังวะไอ้เหี้ย
นี่นี่โอ้ย
โอ้โหติดพงติดพิษมาหมด
แบ่งแบ่งให้คนตี
มามามา
เอ้าสองเอ็กโดน โดนใครเกรียนวะน่ะ
เมื่อกี้
ลูกพ่อลูกลูกพ่อมาแล้ว น่าจะเป็นพี่ยิวปะ ไอ้เหี้ยไปเกมพี่เกอร์เฉยเลยพี่ยิวกู
พี่ได้เป็นสี่พันผมไหม
ไอ้เหี้ยของกูยังไม่ทันเก็บเลยแม่งดึงกูทิ้งแล้ว
สองเองไม่ไหว
ขอจะตัวขอจะขอจะขอ
เว้ย
โอเคครับโอเค
ของใหญ่ของใหญ่ กูชอบของใหญ่เนี่ยชอบไอ้เฮียแล้ว
ระเบิด
โอ้โห สัตว์ เกือบขิดอ่ะ
แอดมินจะระเบิดตัว สิบสองเค หรอ
เปล่าซื้อซื้อเขาซื้อต่อก็คือไม่ใส่ตู้
โอ้โหโดนเกียร์อีกแล้วลูกพ่อ
สักตัวหน่อย
ชิบหายแล้ว มีจะโดนเกียร์บ้างไหมเนี่ย
ไม่ต้องแจกครับไม่ต้องแจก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 
โอ้โหโดนเกียร์อีกแล้ว
ฮัลโหลครับแอดมินแบนไอ้นี่ออกจากเซิร์ฟได้ไหม
โอ้โห แบนในนี่ออกจากเซิร์ฟด้วยพี่
เซตออกไปแล้วฮัลโหลครับพี่ครับผมขอโทษ
ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ฮัลโหลพี่ของผม
อ๋อเขาเราขายคืนด้วย
เขากำลังรวบกันนะ
เขาได้คนเขาเขาเขาเปิดเขาเปิดได้คนเดียวไปหมดเลยไง
ไปเพื่อน
ใจดำจังวะ
เอาคืนตัวนึงเหรอ
โอ้โหสองตัว
ซื้อหมดเลยทั้งห้าตัว
ตีแล้วไอ้เหี้ยพวกนี้ออกไปช่วยเขาบ้าง
แอดมินต้มคุณซื้อคืนน่ะเหรอ
เอ้าไอ้เหี้ยมันคนอื่นไม่ได้
โอ้ แล้วเขาก็จะสุ่มใหม่เขาก็จะได้อีก
อะไรวะเกิดอะไรขึ้น
อะไรของมึงไอ้โปรโมท
ไอ้เหี้ยโปรโมทมันอิจฉาพี่
เออมันอิจฉา
แบบนี้มันไม่เจริญหรอกพี่แต่อิจฉาคนอื่นนะ
บอกบอกเลยครับมีมีมีดวงอย่างเดียวไม่พอนะ
เฮียใครยิงอ่ะใครยิงอ่ะใครยิงไล่ตู้ตัว
เสือกแล้วแบบ
เราต้องรีบออกสักทาง แต่ตอนเนี้ย มันจะมีพวกรอร่วมอยู่
ไอ้พี่ยูพี่ยูพี่ยูพี่
นี่นี่กูเจอแล้ว
ไม่ได้ถามพี่ รู้จักอ่าโหน่งกระแสพี่
ฮะ เอ้ากูหลุดเลย เลยกูขอจัดบ้าง
มีปืนยูอาร์แล้วหัวตัว
โอ้โห
ใครยิงอ่ะใคร
กูเห็นแล้ว
พลาดมากเลยตัวอื่นมีเยอะแยะแต่เลือกที่
ตีหน่อยตีหน่อยตีหน่อยตีละใครยิงอ่ะ
นะผมต้อง
จากเปล่าเขาเลือกคนกลางที่สุดในเซิร์ฟแล้วเขายิง
ต้องอ้อมต้องอ้อม
กูเองอ่ะ
ไอ้เตี้ยนวิไปดิ
อ๋อมีเพื่อนเราอยู่ข้างบนไอ้เหี้ยกูอ้อมตั้งนาน
แก๊งกูเฮียแก๊งกูไม่มีใครเลยไอ้เฮีย
รับตีพวกกูรับตีพวกกู
ลูกเทวดา
แก๊งมีใครบ้างเนี่ย
บันไดแดงมันขึ้นไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
แดงห้าแดง
ใครบ้าง
อยากรู้ไหมมีใครมั่ง
ไม่ได้ยิงครับ
อยากรู้ไหมมีใครมั่ง ถามแม่งดู
เกอร์กูมืดตื้อพี่เกอร์กูมืดตื้อ
คนไหนคือพิกเกอร์ปะ อุ้ยเจ็บอยู่ คนนี้คือพิกเกอร์เหรอ ใช่ปะสองเอ็กก็อตเออใช่ใช่ใช่
เยี่ยมเองนี่เลงแต่กูนะไอ้สัตว์
ก็มึงยิงกูไอ้เหี้ย
กูยังไม่ทันยิงมันเลยนะ
น้องมึงอ่ะ
ชั้นสี่ชั้นสี่ไปในกลาง
กลางกลาง
อุ้ยเจ็บหนักนะ
น้องมึงอย่ายิงไอ้สัตว์
น้องกูไม่ยิงนะกูยิงเองไอ้สัตว์
มันยิงหัวสัตว์นอตเลย อุ้ยยิงกูก็หนีง่าย
ครับ
กัลยาน้องพี่ เอ็งก็ยิงพี่โหดไป
เราต้องตามแกนะ เฮ้ยไปในกลางแน่เลย
เฮ้ยสองเอ็กซ์อยู่นี่นี่ว่ะ
เอ้าเฮียโลบัก
สองเอ็กซ์ตี้บักกว่ากูนึกว่าเพื่อน
ไม่ไม่ได้หัวตี้หรอน้อง
นี่กูอยู่กับแกเนี่ยแหละไอ้เฮียไม่ต้องไปไหนหรอก
โอ้เห็นวิ่งถือแต่ยา
แก๊งคนตาบอดเหี้ยแม่
แก๊งคนตาบอด แอบไว้นะครับตอนนี้
โอ้ยแล้วถือปืนจะสู้ใครได้หรอจริง
มันจะมีพวกรวบอยู่อะ
โอ้ยยูอาร์ใหม่เหี้ยโอ้ยเจอยูอาร์ใหม่อะ
เฮ้ยมาอีกแล้ว
แต่กูเฮ้ย
มาดิพี่เสื้อมาดิโอ้ขอโทษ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 
สวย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 
แตก
ไม่มีครับพี่หรอ
กูได้อะไรมาเนี่ยโอ้ปืนสามร้อยนี่หว่าเฮียกูนึกว่าของดี
โอ้โหมาอีกแล้วกูเก็บเซตแป๊บ
มาอีกแล้วเหรอกูเก็บเสร็จแป๊บ
ยิงยิงไม่เข้าเลย
ฮัลโหลพี่ยิวขอของ
อุ้ย
ขอของหน่อย
ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า
เขาบอกแตกที่ต้องลงบักกูโอ้แล้วกูได้ของสองเอ็กแล้วไอ้คุย
อะไรพี่เกอร์แตก พี่เกอร์กูแตก
ไม่เล่นไรเหี้ยกูเล่นเล่นแล้ว
เมนเตะคนในเซิร์ฟไปเหลือสักสิบคนได้ไหมอ่ะเขาไม่ไหวว่ะ
เขาไม่ไหว หลุดเหรอน้อง
เจ้าวาดมาเล่น
อ่ะ
ฮะฮะ
คอมเจ้าวาด
เจ้าเหมือนพ่อง
ร้อย ปืนแรพี่เกอร์แตก
ฟังพี่สองเอ็กตายตัวเดียวไปเลยเหรอพี่
หัวหัวหัวเอ็กเก่าหายและตัวตัวกับปืนสองหัว
สองเอ็กซ์มาหนึ่งหนึ่ง
สองเอ็กมันเป็นอย่างเงี้ยมันตายมันก็ไปหนึ่งหนึ่งแล้ว
อะไรนะหนึ่งหนึ่งแล้วเหรอ
ก็โซนเขาไม่ไหวเฮียดูโซนดิพวกมึงร่วมกันอ่ะตายอ่ะ เขาแบบไม่ได้ชินเหมือนผมนะผม
ผมวิ่งมาถึงก่อน
สเต็ปต้นตลับอ่ะ
ขอของ
ขอขอของนะครับขอของนะครับ ผมมีของนะครับผมมี ยู อาร์ นะครับได้มี ยู อาร์ ไหมครับเออโทษโทษโทษครับ
ยูยูเพื่อน
ผมว่าก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับใครที่ อยากลองเล่นเซิร์ฟนี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาอีกนะวันจันทร์ ก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์นะครับไว้เจอคลิปไลค์ต่อไปนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าเอ้ยกูเห็นกูเห็นกูเห็นแป๊บนึงแป๊บนึง มันปิดอะ
โอ้ยเย็ดคุยถือ อาร์ พี จี
เอ้า ทำไมกูยิงกดกดยิงไม่ได้วะ อยู่ในโซนโอเคบ๊ายบายนะครับ